ทุ่งเผื่อเจ้าหน้าที่เอามาชอบให้กับทุนต้องชอบทุนชอบทุนเดียวให้ เจ้าหน้าที่อนามัย ทุ่งเดียวไปก่อนเลยเนาะ มันจะทุ่ง ข้อนี้จะสุด นี่ครับข้อจะสุด
เกส่วนทุเรียนแต่ว่าไม่ต้องกล้าไปไม่ดังอยู่แล้ว
เนี่ยรวมกันนี่ มัน เดี๋ยวชื่อไปให้มัดทุกคน เดี๋ยวชื่อให้มัดทุกคน
ไอ้เวทหน้าจังเนี่ยปวดได้ทุกมือ
นี่เอามาฟังนี่มั้งกันนี่
ได้วิธี
เดี๋ยว
อะไรที่มันไม่ได้ปรุงแต่งมันจะดูเป็นธรรมชาติแล้วก็น่ารัก
ท่านรองทุกคนได้เลยรวมมาได้
น่ารักทุกคนเลยค่ะ คนใจบุญตั้งบ้านมาเจอกันนะคะ
องค์กรอิสระ ขันได้ห้องมาแล้วไม่เจ๊นะครับ ไม่รวยผ่าไปไหน การเลยต้องเจ๊เม็ดแม่เรือ นะครับเพราะว่าเราก็ มีความตั้งใจกันในปีๆน้องๆแล้วก็ บริษัทนางรานจากกรุงเทพสนับสนุนมาเป็นบางส่วนอุปกรณ์ทางการแพทย์ ทาง ปีอ้อยนะครับ หม้ออนามัยของเรา แล้วก็ทันรอง ล่วงเล็กก็คือส้มนึกเพชรนาคินนะครับ จริงๆนะครับเรื่องนี้ ผมมันได้รับข้าวสารทุกวัน จากทันโรงจากปีอ้อย ก็ขอบคุณหมู่ที่17หมู่ใหญ่น้องเพราะว่าหมู่ใหญ่น้อง จะซื้อสั้นข้าวสั้นบ้านผมมันอยู่ตรงนั้นพอดีเรื่องเล็กนะ มันได้ยินชัดกันเลยได้มีข้อมูลทุกสิ่งทุกอย่างที่ว่าทางซุน ปากคอย ของตชด.บ้านนายาวของเรานะครับก็เลยไม่อยากจะให้วุ่นวายก็เลยว่าให้พอ ในผู้ป่วยหรือว่าผู้ที่ถูกกักตัวอย่าไม่อยากให้เขามาเดี๋ยวโอ้มาเดี๋ยวอัดแน่นกันอยู่กันเลยตัดสินใจประสานไปทางกรุงเทพหน่วยงานและก็บริษัทห้างร้านและก็ สำคัญก็คือปีปลา ตรอที่ถุงส่ง ให้ สนับสนุนเรื่องสถานที่ไม่ใช่แต่สถานที่ให้เงินให้ของนะ ก็ไปจัดสรรกันตรงนั้นนะครับ ก็เลยมีความรู้สึกว่าวันนี้ผมก็ภูมิใจ แล้วก็ร่วมกับพี่ๆน้องๆแล้วก็ พรรคการเมืองไอ้นี่ไม่ได้ว่านะครับคือเขามามีส่วนรวมกับภาคกลางเขามาก็มีส่วนรวมกันการด้วยการนำของพี่ออส นาเรศเกษดินนะครับหรือรัตนบุรีเรานี่แหละครับก็เลยมารวมกันวันนี้ แล้วก็มีที่ม่านทั้งหมดที่ช่วยกันจัดช่วยกันทำ ผมรำทุกวันนะครับรำทุกวันออกไปรับห้องโตกับท่านกับปีโอยมั่งว่าปีห้องผมรับห้องโตกับคนนั้นคนนี้เพื่อที่จะรับห้อง ทนายเดชภูมิหรือทนายโจเราตัวจบนะครับก็เลย ได้ไปรับยังไม่มีป้ายแต่ผมไม่ได้ถึงพี่น้องเราจังหวัดการนำของอาพงเรานะครับ ส่วนวันนี้ครับผมไม่ได้มีอะไรมากมาย ข้องให้กับ เรื่องท่านรอง ท่านให้กับ
ตัวแทน
อนามัยในส่วนของอนามัยคือทุกคนก็อนามัยพอพี่อ้อยแจ้งเข้ามาแล้วว่ากี่คนก็คืออยู่ตรงนี้นะครับ ในส่วนนี้ผมจะแบ่งให้แบบนี้นะครับนี่คือหนึ่งจุด จริงๆข้าวสั้นมันก็มีอยู่กันซึ่งผมพิเศษให้อีกซอบเพราะว่าผมก็ไม่รู้จะพาไปไหนเดี๋ยวมันอย่างเลยในโน้นเดี๋ยวผมก็ต้องพาไปเจ๊ น้องเนื้อจากผม แจกตรงนี้เสร็จแล้วก็ผมตั้งจุดบ้านปีหมาปีก้อยแล้วก็บ้านอบตเชยแล้วก็หน้าเซยก็คือหน้าบ้านหนองตอม วังตองกับบ้าน อาเตียนเชยอาตุ้ม เทจุดพวกนี้ต่างๆนะครับผมไม่ได้ให้คนมาโอมาเข้าเต้วเพราะผมเรียกว่าประชาสัมพันธ์ต้นว่าคำแล้วว่าให้มารับเวลานั้นในจุดที่เรากำหนดให้ระยะในระยะนอกเราจะไม่ได้ให้คนเน้นให้คนรู้สึกว่ามันช่วงมันโควิดเราก็ ต้องระมัดระวังในเรื่องนี้นะครับ ปี น้องเล็กครับเชิญนะมาครับเจ้าหน้าที่ เจ้าหน้าที่มา เข้ามาเลยครับ
หน้าไปยืนนั่งดิ
ข้างหน้าถึงส่วนหนึ่งข้างล่างครับ ส่วนกัน พี่ๆน้องๆมา
ไงยกกำลังเลยยกกำลัง
ใช่รู้ก็ได้ครับ
กันลังก็ได้ช่วยดี
เว้นระยะห่างให้มันพอเหมาะพอควรนะครับเว้นระยะห่างให้พอเหมาะพอควร มาเลยครับเชิญข้างหน้าครับเชิญข้างหน้าเชิญข้างหน้า
ได้
เข้ามาเลย เข้ามา เป็นผู้สนับสนุนใหญ่โตน้องเนื้อจานี่ก็คือ ผักลานก็สนับสนุนเรื่องน้ำมา100 แพ็ค ซึ่งที่นี่ห้างร้านทั่วไปก็สนับสนุนเรื่องน้ำเลยครับสำคัญก็คือเจบ้างเราสนับสนุนเป็นเงินสดมา2,000 บาท แล้วก็ น้องบ้าวน้องเบิ้มส่วนเรียนป่ารวยก็น้องนัทก็สนับสนุนเงินมา1,000 บาทน้องน่าจันกาน้องตาเป็ดเราสนับสนุนเงินมาล่องอาเปล่าแต่ผมไม่ได้โก้เคยนะในหมู่บ้านเราว่าเขาเต็มใจที่จะเห็นว่า ทำไมแต่ว่าผมแจกทุ่งยังขีด ให้ทุกครัวเรือนทุกหมู่บ้านเราด้วยสาเหตุทุกครัวเรือนในหมู่บ้านเราด้วยสาเหตุว่าผมฟังข้าวเล่ว่า คนที่ไม่ได้รับก็มีความรู้สึกว่าน้อยเนื้อต่ำใจเล็กน้อยแต่หน่วยงานเขาไม่สามารถแจกปูพรมเหมือนที่ผมทำเพราะด้วยเหตุว่าเขามีจำกัดงบประมาณในส่วนเพราะเขาต้องดูแลเหมือนท่านรองสมนึกเพชรนาคิน โดยการ เป็นตัวแทนของสภาองค์การบริหารส่วน ตำบลบางขัน ผมเข้าใจเลยครับผมเข้าใจว่าสิ่งเนี้ยมันเป็นสิ่งสำคัญมาก พอถ้าปูพรมทุกหมู่บ้านก็โถด้วย18หมู่บ้าน10 ล้านก็ไม่รู้พอไหม ที่นี่งบประมาณของอบตเราก็รู้แล้วใช่ไหมแต่เขาก็จัดสรรไปตาม ความเหมาะสมหนึ่งตามจุดพักตามจุด กักตัวหรือจุดพักคอยตรงนี้มันเป็นสิ่งสำคัญนะครับผมที่ทำได้ด้วยสาเหตุนิดเดียวก็คือผู้หลักผู้ใหญ่ต่างกรุงเทพยกหูต้อนรับเพียงเดียวเขาก็สนับสนุนยกให้คนนู้นคนนี้เขาก็ ส่งมา มันก็เลยเกิดวันนี้นะครับ ในฐานะผมเป็นตัวแทนส่งมอบอุปกรณ์ทางการแพทย์และก็ทุกอย่างฉีดบางส่วนและก็น้ำดื่มนะครับ ให้กับส่วนพักคอยให้ท่านรองและก็พี่อ้อยหมออ้อยเรานะครับ ได้ไปจัดสรร เบงจ่ายพันธุ์กันแล้วแต่นะครับให้ไปจัดสรรตรงนั้นคือผมหมอไปแล้วก็คือจบผมจะได้ อีกสักแป๊บหนึ่งผมจะได้ไปทำหน้าที่ในส่วนของแจกในหมู่หกทุกครัวเรือนนะครับอ้าวถ้ากันนั้นเดี๋ยวข้อ เดี๋ยว ขออนุญาตให้ท่านรอง ได้
ครับก
กล่าวตรงนี้
็ ในนามของ คณะกรรมการบริหารสถานการณ์โควิด -19 ตำบลบางขัน อบต.บางขัน ก็ต้องขอขอบคุณ น้องปิ่นใจ น้องเรศ จากปักกลา แล้วก็พี่น้องผู้มีน้ำใจทุกท่านครับ ก็ต้องยอมรับว่าเป็นงานหนักของพวกเรา ในเวลา1 เดือนที่ผ่านมา คณะทำงานผู้ใหญ่บ้านหมอ ที่เรามีจำกัดไม่ได้ให้ใจไม่มีเสาร์อาทิตย์ไม่มีกลางวันกลางคืน ในส่วนของอบต.เราก็สามารถเยียวยาพี่น้องคุณเข้าใจก็คือ มันมีกระบวนการของมัน เนื่องจากว่า มันมีขั้นมีตอนเพราะนั้นการแก้ปัญหา แต่ละอย่างมันต้องมีกระบวนการของมันเราทำไม่ได้เหมือน เอกชนเหมือนพี่น้องทั่วๆไปนะครับ ก็ต้องขอบคุณในความยากลำบากที่เรายังมี คนเหลน
ครับ ผมเข้า
ถึงภาวะที่เกิดขึ้นสำหรับที่ตำบลบางขัน
ครับนั่งนั่ง
อำเภอบางขันที่มีตำบลบางขันเป็นหลัก
ยับไปจิต ครับ
เราพบผู้ติดเชื้อคลัสเตอร์โรงไม้ยางเนี่ย ทั้งหมด300ว่า363ที่มี คนที่เสี่ยงสูง รวม1,000 คนที่มีกระบวนการเข้ามาเกี่ยวข้องแต่เมื่อ ตรวจแล้ว ไม่พบเชื้อก็ปลอดภัยแต่เขาก็ต้องเฝ้าระวังต่อไปเนื่องจากกระบวนการป้องกันโรคที่แลไม่เห็นตัวนะมันจะต้องมี วิชาครับ ที่ชาวบ้านก็เข้าใจลำบาก บางคนก็หน่อยอกหน่อยใจมากักตัวกูแลตรวจไม่พบเชื้อทำให้กูเป็นคนไข้จะพบเรา แต่ว่ากระบวนการทางเพศนี้มันเป็นห่านทางระบาดวิทยาเท่าบ้านในเขตเราตอนนี้เรามีอยู่20 กว่าคน10 กว่าครัวเรือน แต่มีคนเกี่ยวข้องรวมร้อยไป20 กว่าคนนี้ครับมันจะมีพวงที่ต้องเฝ้าระวังต่อไปหลังจากเขา หายแล้วกลับบ้านจะต้องไปถูกกักตัวอีก14 วัน ก็ต้องขอบคุณทุกส่วนนะครับที่เข้าใจซึ่งบรรยากาศและก็มีน้ำใจในการช่วยกันล่อล้อม ความมีน้ำใจขององค์กรต่างๆ ซึ่งก่อนส่วนนี้เป็นพลัง ที่แหลกคืนแหลกว่าก็ได้รับคำชมเชยว่าเรา ว่านึกกำลังกันแน่นก็สามารถ ที่นำพากันได้เนื่องจากได้รับความร่วมมือจาก องค์คาพยพของชุมชนเราเนี่ยอย่างเต็มที่ แต่ว่าซื้อปิดทุนปักคอยที่นี่ให้คนไข้ที่อยู่บ้านได้ไปอยู่บ้าน แล้วก็หวังว่าคงไม่ต้องกลับมาเกิดลาว แต่นั่นก็คือความคาดหวังส่วนที่เป็นไปได้คือโอกาสเกิดมี เนื่องจากว่าเวลาพวกกรุงเทพลบบ้าน จะถึงอีกละลอกนึง ที่ต้องเฝ้าระวังอย่างเข้มข้น ขณะนี้ ก็หวังว่าจะเอาอยู่กับอันนี้เป็นความหวังดีมากของปากกาแล้วก็พี่น้องหัวจบกันจนเป็นกำลังของสังคม ได้ดูแลพี่น้องกันครับขอบคุณมากครับ โอเคครับขอบคุณมากขอบคุณครับ
เสร็จภารกิจ ครับผมครับครับผมครับครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ยินดียินดีมีอะไรให้ช่วยผมยินดีจะช่วยนะครับ ข้อนี้เดียวนี่พี่อ้อยว่าอันเดี๋ยวมันที่พี่อ้อยก็ปนันปนันผมได้ทำทุกหลังที่ผมก็มึน
เรื่องมัน
มึนครับผมมึน ทุกอย่าง ทุกทุ่ง ผมต้องใช้เอง มึนครับคือมันตาไล่ ของบางส่วนที่เป็นเงินสดมาต้องไปซื้อเอง คือตั้งใจนี่เรื่องเลยตั้งใจล้วนๆว่าอยากให้มันเกิดภาพว่าเราได้ตั้งใจทำในสิ่งที่เรามีความผมคืนสุดท้ายผมไม่มีแขกนะผมบนเลย ผมบนอย่างคาดเรื่องค่อยแพงมากับตอนนี้ ค่อยแพงอูชีแพงหนึ่งเป็น3 4 130ผมบนว่าพรุ่งนี้ ถ้าสิ่งที่ผมตั้งใจทำมัน ขอให้ถ้ามันประสบความสำเร็จแบบราบรื่นไปจริงๆให้ผมได้ในสิ่งที่ผมต้องการหมด หัวเช้านั้น บัญชียังเตือนไว้แต่ปักหัวเผือนพุ่งเขาโอนเข้ามาก็ได้จัดสั้นเจอจนเลือครับ เลือไอ ในหมู่หก ก็เลยคิดว่าทำเพื่อก็เลยมอบเป็นชอบไปมั่งเลยบันเพื่อก็ จ่ายเม็ดนี่ อ๋อลองกองหลังชาติผมไม่ได้กินสักลูกนึงครับ เพราะผมกินไม่ทันมันเหนื่อย นะครับมันเหนื่อยจริงๆครับ ไม่นั่นนะพ่อหมอแต่ว่าผมไม่แจกตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะปูพรมแจกในหมู่บ้านเพราะว่า ขอบคุณท่านรองขอบคุณพี่ขอบคุณทุกคนนะครับโอเคนะครับ ครับผม
ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
อ๋อท่าน